กินข้าวกินข้าว
อ้าว รีบกินหมดแล้วกิน เราขอแล้วจะกินข้าวไข่มั้ย อืมกินดูสิไหนกินดู
我老婆就刚一
ได้ อืมเอาไว้นี่
ข้าว
ข้าวดอย
หรือมือเรา เอาน้องยายทำ
เรากินน้ำด้วยสิ
อ้าวหนูทำอะไรไม่
เรากินไข่ด้วยสิ
อร่อยไหม เออนี่ล่ะ อร่อยไหมครับ
เรากินน้ำด้วย
กินข้าวช่วงปีใหม่ครับ
อร่อยอยู่แล้วปลานี่ เราไม่เคยซื้อกิน
บรรยากาศตอนกลางคืนที่บ้านบนดอยนะครับเพื่อน โอ้โห ประมาณ เท่าที่เช็คดูก็ประมาณ ประมาณสิบห้าองศานะครับเพื่อนก็หนาว หนาวน่าดูอยู่เหมือนกัน
ไม่ได้หนาวน่าดู
หนาวไหม น้ำฟ้าพาน้องไปเล่นไหนไปแปรงฟันเร็วๆไม่พากันวิ่งเล่นแล้วเด็กแล้ว ไปครับ อืมพวกนี้ไม่ไหวเลย อู้เย็นครับเพื่อนๆ หนาวมากเลย เย็นครับเย็นเดี๋ยวตอนเช้าน่าจะเย็นกว่านี้แน่ๆเลย สวัสดียามเช้านะครับเพื่อนๆ ก็ ตื่นมาตอนนี้เป็นเวลากี่โมงแล้วครับไม่รู้เพื่อนโอ้โห อากาศที่บ้านบนดอยนะครับเพื่อน อากาศเย็นแล้วก็หนาวมากนะครับโอ้โห ไม่รู้กี่องศานะน่าจะประมาณสัก สิบสี่ กาแฟยามเช้าครับเพื่อน กาแฟกันเนาะบ้าน <laughs> บ้านบนดอยนะครับเพื่อน อากาศดีนะครับอากาศเย็นสบายสดชื่นนะเมื่อเช้าได้ตื่นมาแล้วก็ มีหมอกจางๆเล็กน้อยแต่ว่าตอนนี้มันสายนะเพื่อน <laughs> เมื่อเช้าว่าจะถ่ายเพื่อนดูแต่ว่าพอดีแบตมันหมดก็เลยไม่ได้ถ่าย แม่ทำอะไรไม่ให้กินดูครับขนมนะ อืม แม่ทำกับข้าวเสร็จแล้วนะครับขนม ทำขนมให้หลานกินนะขนมอะไรไม่รู้ขนมบนดอยเขา ขนมปั้นอะไรสักอย่างนะครับ หมอกก็ยังมีอยู่นะครับเพื่อนเช้า อันนี้ก็เป็นบ้านหลังใหม่ของน้องเนาะน้องเพิ่งทำเสร็จปีนี้นี่เอง ข้างบนก็อยู่นู่นนะครับ บรรยากาศดีเนาะวิวแล้วก็วิวสวยรอบบ้านเลยเพราะว่าน้องก็ทำเป็น ระเบียงรอบบ้านเลย จะพาไปเดิน <laughs> ชม บ้าน สวยๆเหมือนมานอนรีสอร์ทเลยครับเพื่อน คืนก็นอนอากาศเย็นสบายครับไม่ต้อง ไม่ต้องเปิดพัดลมเลยครับหนาว <laughs> หนาวเย็นให้ดูสาวๆทำอะไรกันเนี่ยทำกับข้าวกันด้วย ทำอะไรกินเนี่ยมั้ง หืม ทอดเนี้ย อืม โอ้โห มีแต่หมูครับ <laughs> หมูเต็มไปหมดเลย <laughs> กาแฟยามเช้าครับเพื่อน เมื่อเช้าไม่ได้ซื้อมาตอนแรกว่าจะกินกาแฟกระป๋องนะแต่ว่า กินกาแฟอุ่นๆยามเช้าก็ดีอากาศที่ พาไปเดินดนชม บนบ้านเลยครับ เด็กนี่สนกันยังเลย นี่ก็เป็นบรรยากาศทั้งบนนะครับเพื่อน บรรยากาศทั้งบนบ้านเนาะเหมือนกันครับวิวสวย วิวรอบ วิวรอบทิศด้วยนะครับเพื่อนอันนี้ก็ หน้าบ้านเนาะหน้าบ้านจากบน จากตัวบนบ้านนะครับระเบียงบ้าน นี่ก็เป็นข้างบ้านนะครับเพื่อน หลังบ้านก็จะเป็นเขาเนาะ เขาก็น้องก็ทำบ้านสวยเหมือนกันนะครับ สร้างให้พ่อให้แม่เนาะ นี่อันนี้ก็จะเป็นวิว วิวหลังบ้านนะครับเพื่อนหลังบ้านก็จะเป็น เป็นภูเขาเนาะเป็นภูเขา เป็นภูน่าจะเป็นป่าแล้วครับเพื่อนน่าจะเป็นป่าแล้วก็เป็นที่ของชาวบ้านนิดหน่อย ขอ พาไปดู อ่า ข้าง ข้างบ้าน ข้างบ้านวิว แต่วิวข้างหน้าผมวิวข้างหน้าก็สวยกว่านะ อืมนี่เหมือนมานอน <laughs> มานอนรีสอร์ทไกลๆเลยนะครับ
นี่
อืมนี่อันนี้ข้างบ้านแล้วครับ ฮะทำอะไรกันเด็กๆเอ๊ะเอ๊ะ
เออไปไปกับวิโรเล่
โอ้นี่มาเลยมาเดินชมบ้านเหรอ
เออไปเล่นกับวิโรอ่ะ
เออไปแปรงฟันก่อนลูกไป
ว้า
เพิ่งจะตื่นครับลูกสาว
เล่นกับวิโร
พี่โลพาน้องไปแปรงฟันก่อนนะเดี๋ยวตกนะเดี๋ยวตกนะ ไม่ไม่วิ่งเล่นบนระเบียงลูกไป
เออจะเล่นกับวิโร
แต่ดีนะเพราะก็พี่เขาก็ทำที่กั้นไว้สูงหน่อยครับก็ไม่อันตรายมากเท่าไหร่ พอเด็กๆสนครับ ก็เดี๋ยว สักพักหนึ่งก็ ทำอันนี้ก็จะทำงานให้พ่อครับพอดีว่าปั๊มที่บ้านน้ำที่บ้านมันไม่ค่อยแรงนะก็จะให้ดูให้หน่อย ก็มาทำงานให้แกหน่อยแล้วก็สายๆก็ว่าจะไป บินโดรน <laughs> บินโดรนแถวแถวนู่นนะครับป่าหรือไม่ก็ตรงเล้าไก่ด้วยครับเดี๋ยวพาขึ้นไปดูกันเป็นตอนช่วงสายๆนะ โอเค ก็ทักทายยามเช้าครับเพื่อนก็สวัสดีปีใหม่เป็นเพื่อนทุกคนนะคนไหนที่เข้ามาดูคลิปก็ ขอให้มีความสุขกันทุกๆคนเลยนะครับแล้วก็ ใครที่ทำงานอยู่ก็ขอให้มีความสุขการทำงานนะครับเพื่อนก็สวัสดีปีใหม่อีกรอบหนึ่งครับผม ไปเที่ยวตลาดแม่สลวยครับผม พาลูกสาว หาหมอโดนแมว ฉีดยาไปสองเข็ม ก็เดี๋ยวจะมาซื้อ หาซื้ออะไร ไปกินที่บ้านด้วย ไปซื้อปิ้ง ที่ตอนเย็น ไม่รู้เราว่าจะกินอะไร เดี๋ยวมาดูกันไม่รู้จะกินอะไรครับผม แล้ว โอ้อุตส่าห์เดินทางมาจากกรุงเทพเพื่อมากินเลยนะครับเนี่ย <laughs> ร้านประจำนะครับเพื่อนแล้วก็ <laughs> อร่อยนะครับ
สวัสดีเจ้า
เอาเส้นเล็กครับผม
เส้นเล็กน้ำใสน้ำตกน้ำเงี้ยวดีคะ
ครับเส้นเล็ก เอาเอาน้ำใสครับผมเส้นเล็กน้ำใสครับ เคยกินอะไรลูก บรรยากาศยามค่ำคืน แถวบ้านครับเพื่อนไม่ได้ไป อ่า เขาดาวที่ไหนครับก็เขาดาวที่บ้านเนี่ยแล้วก็ <laughs> เดี๋ยวประมาณสักเที่ยงคืนนะค่อย มาจุดพลุแล้วก็ <laughs> นี่กัน แล้วก็ไม่ได้ ไม่ได้ไป เที่ยวไหนนะวันนี้พอดีติดงานนะ แล้วก็วันนี้ก็มี ไปแถวลงไปที่แม่สวยมานะพาลูกสาวไป หาหมอพอดีเล่นกับแมวแล้วก็แมวข่วนครับแมวมันดุนะแมวที่บ้านนี่แหละ ก็เลยต้องพาไปฉีดไปฉีดยานะ <laughs> ก็ตอนนี้ก็ มาอันนี้นะครับเพื่อนย่าง ย่างกุ้งนะซื้อมาจากตลาดนะย่างกุ้งแล้วก็พวก หมูพวก
ไอ้หนูกินหอยไหม
อ่ะกิน
ไม่กินเออถ้างั้นหนูก็
บุฟเฟ่บนดอยนะครับผมระหว่างรอ เขาดาวนะครับผม ก็
ร้านนี้แกะแต่ตรงนี้ก็ได้หรอก
หาอะไรกินกันก่อน <laughs> ระหว่างรอ ตอนนี้ก็เป็นเวลาประมาณสัก สามทุ่มได้มั้งครับสามทุ่มสี่ทุ่ม นี่มีปีใหม่ด้วยนะครับวันนี้ <laughs> ไหนเพียงปีใหม่เอ้ย เอ้ยกินอะไรครับนี่มีบุฟเฟ่ต์แล้ววันนี้
หอยค่ะ
เออมีปลานะครับผมมีไส้กรอกมีหอยแล้วก็มีกุ้งครับผม แล้วก็มีหมูนะ
ปูหอยปูปลา
นี่ fitting กับครอบครัวบนดอยนะครับ <laughs> แล้วก็เดี๋ยวรอ อ่ะเที่ยงคืนนะค่อยจุดพลุกันฉลองปีใหม่กัน ชีวิต มีความสุข happy <laughs> ช่วงเทศกาลปีใหม่นะครับเพื่อน ก็ถ้าเพื่อนๆคนไหนเข้ามาดูก็ขอให้มีความสุขช่วงเทศกาลปีใหม่นะครับผม ก็สวัสดีปีใหม่อีกรอบหนึ่งนะครับ โอ้โห หมดแล้วครับ <laughs> มีสองลูก พระอาทิตย์สวยด้วยนะครับวันนี้ อยู่แถวบ้านเราเองนะ นี่โอ้ อ่าเอสนุกไหม
สนุก
สนุกไหมเอามาเล่นไฟเย็นแล้วบ๊าให้ไฟเย็นแล้ว
อันนี้ไม่เอา
อ่านี่มาเล่นแล้วมาเล่นอ่า เอานี่ไงจุดตรงนี้ไงอ่ะลุงจุดให้มา อืม
อันนี้ไม่เอาหรอ
อ่านี่ไงมาลุงจุดให้ บ้าทำให้
อ่าหมดแล้ว
อ่าหมดแล้ว
อ้าวสวัสดีปีใหม่ครับยายพูดสิ สวัสดีปีใหม่ค่ะยายสิเอ้ยพูดสิบอกยายสิ
ใหญ่
เอ้ยเอ้ย
เฮ้ยอันนี้แม่
มาจากห้องมาจากยังมาจากยังมาจาก
อ้าว
มันก็หมดแล้ว
อ้าว อ่าแป๊บนึงครับแป๊บนึง
แม่
แต่
อ่า
อย่าไปอยู่ใกล้ๆสิหัวไฟ
ร้อน
มาปอย
ไม่มีไฟแช็กไปไหนวะเมื่อกี้ยังมีอยู่เลย
อย่าไปอยู่ใกล้ๆสิลูกอย่าไปอยู่ใกล้ๆอย่างนี้ก็แต่ข้างล่างอย่าไปอย่าไปใกล้ตรง
อ้าว
เอาบ้าเลย
อ้าวเมฆอ้าว
ตาแม่
<laughs>
เอาเจ็บ
โอเคบายสวัสดีปีใหม่ สวัสดีปีใหม่ครับเพื่อนๆทุกๆคน
โอเค
ให้มีเพื่อนๆมีความสุขกันเนาะปีใหม่ ผมก็มีความสุขครับผม
แม่ยังมีอยู่
ไปครับ <laughs> ได้เวลา นอน <laughs> ฉลองปีใหม่เสร็จแล้วก็นอน
แม่
ไปครับโอเค
พ่อ แม่
ไปขึ้นบ้านนอนนะครับ
แม่จ๋าแม่อยากจะมานะโอ้ไม่
When star falls into the sky, the summer was alive, going to the end of time. I can see the deadline, eyes were Perfectly, is it really the end? Just like a stranger, so far away from me. You said you're running for me, but I managed for our story. Baby, don't be sorry for me, 'cause it's just a perfect story. You said you're running for me, but I managed for our story. Baby, don't be sorry for me, 'cause it's just a perfect story. The star falls into the sky. The summer was alive, going to the end of time. I can see the deadline. I swear perfectly. Is this really the end? Just like a stranger, so far away from me. You said you're running for me, but I managed for our story. Baby, don't be sorry for me, 'cause it's just a perfect story. You said you're running for me, but I managed for our story. Baby, don't be sorry for me, 'cause it's just perfect story. You said you're running for me, but I managed for our story. Baby, don't be sorry for me, 'cause it's just a perfect story. You said you're running for me, but I managed for our story. Baby, don't be sorry for me, 'cause it's just perfect.